Đâu mình sẽ gặp lạiเลย Đâu mình sẽ chốt các là tao là tao mà đúng rồi.
เออมองจังทอดทอด
Rồi qua chặt là ca là ca cái thuộc rồi.
เว้ยมอง
Học chạy vậy
นี่คือเยอะแยะ โอ้หมดสห
Ừ.
ยา ยาก็จิ้วเปล่า
Ừ.
ลูกมา
Dạ là mình đâu như đâu lên bằng lại cho nào nào tẹt nó họ nhớ ra
เออ
đấy
อืม
đâu nó เลยแก
ระวังโควิดนะมันจะมีตัวตัวเดิมนี่แหละแต่มันติดเร็วกว่า
นี่แหละเขากลัวกัน
คือมันติดเร็ว มันไม่ใช่มันตัวใหม่นะแต่มันติดเร็วกว่า
วัคซีนที่ฉีดไว้ก็
นั่นแหละคือต้อง ระวังเอาไว้ก่อนเพราะว่าตรงนี้มันหน้าฝนเป็นหวัดง่ายๆระวัง
ก็นั่นแหละเด็กเล็กก็ยังไม่ให้ไปฝนตก
มันก็ไม่ค่อยอยาก เป็นโรงเรียนเขาก็ให้ใส่นะ มันไม่ใส่หรอก
นี่แหละถ้าร้านนู้นเนี่ยโอ้คนเล็กก็ไม่ไหวเลยแล้วไม่ใส่เลย เล็ก ฝนตกก็เลยยังไม่ให้ไป
สัพพะโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาภวัติโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจะตวังภวตุปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสี ทิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวโนสุขัง พลัง
สาธุสาธุสาธุ
มันก็อันเดิมแล้วฉีดวัคซีนมันอาจจะมีผลดีกว่า แต่แต่มันติดเร็วไปแล้วแหละไอ้คนที่ไม่ฉีดวัคซีนมันก็น่าเป็นห่วง
โลเลยยังหนักเลยและเช็ดไว้ เช็ดจนแขนพิการไปแล้ว แต่ก็อือก็ไม่หนักให้ส่ง
คือบางคนบางวันนั้นไปฉีดใช่ไหมเราเป็นพานี่แหละ ไอ้คนหนุ่มกับเราหนุ่มๆวัยรุ่นเรามามันแพ้มากเรา พอฉีดเสร็จเขาเข้าไปนอน มันก็เป็นเป็นบางคนนะเนาะ ถ้าเราเป็นพระแก่ๆมันไปกับเขา
นี่พ่อกับแม่เช็ดไม่เป็นไร
เออแต่ไอ้หนุ่มๆนั่นมันดันเป็น
มันอยู่ที่ภูมิต้าน
อืมมันต้องปรับสภาพเนาะเราปรับสภาพไม่ทันนะคือเป็น
แรง
Farhan Siti.
ยังไงก็ป้องป้องกันเอาไว้เพราะมัน
Mỗi ha.
มันเสียเวลาทำงานเรา
ข้าว Farhan Siti.
เอ้ยจ้าละอุกว่าน่ะ
มาแล้ว
อ่าดิชีเต็กตัวละ
Ini udah
โอ้ยคือบ่ตา nhưng nhớ mình chú là rồi nên nhớ có mình này hai này mình này bị tự này bị nào cũng có này hai này mình này bị nào cũng có.